วันนี้มาตามแนวทางหลวงปู่เด้อนะครับนะที่วัดป่าพุทธอุทยาน เป็นไงหลวงปู่ฝันดีหรือยังวันนี้ครับ
เออฝันแล้วล่ะ
ฝันว่าจังไรฝันว่าจังไรเนาะปู่วันนี้
ได้แล้ว ก็นี่แหละอะไรเลขหก กับแปดห้าล่างห้าแปดแปดห้านี่แหละ
ฝันว่าจังไรหลวงปู่ถึงได้เจ็ด
ไอ้ไอ้แปดห้านี่ฝันว่าเขาเอาขันห้าขันแปดมาถวาย
ต้องเอาขันห้าขันแปดมาถวาย
อืม ก็แก้ง่ายๆดอกขันห้าขันแปดคือคือคือแปดห้าเลยเนาะอืม ไม่ต้องแปลเลย
ไม่ต้องแปลเลยฝัน
ตรงตัวเลยเนาะ
ง่ายๆ
อืมตรงเลยตรง
ตรงตัวเลย
จ้ะ
ตัวเลย
อืม
เอาขันห้าขันแปดขันห้าขันแปดมาถวาย
ห้ามขึ้นห้ามลงกันแล้วกัน
อืม
ให้มันตรงๆหน่อย
เฉียดบ่อยนะครับตรงตรงไปตรงมาเนี่ยน่าจะ
อืมเฉียดตลอดอืม
ครับ ตอนนี้หลวงปู่ฝัน หลวงปู่พุทธอุทยาน เอาหลวงปู่เขียนไปแล้วบอกขอขอดูตัวเลขเลย
เออนี่เนี่ยเขียนไว้เลยนี่
อ่ะขอดูเลยนะสองเลยครับอ่ะ
อืม
ห้าหกงวดแล้วหก
อืม
หกมาจากไหนหกเก้าเจ็ดเลขทูปปู่เลขอะไรเนี่ย
อืม อันนี้เลขธูปที่ขอกับหลวงปู่อันนี้เลขฝัน
โอ้ขอหลวงปู่วันนี้บ่
อืม
อืม
อ๋อมีสามตัวเลขทูปนะครับขอหลวงปู่
เลขธูปสามตัวหกเก้าเจ็ด
เลขทูป
เลขฝันห้าแปด
เก้าอริยบท
อืม
หลวงปู่ที่อยู่ที่นี่เนาะ ออกพรรษาก็ขอหลวงปู่ เอาเป็นว่าหกเก้าเจ็ดสามตัว สองตัวก็ห้าแปด
อืม
ฝันว่ามีโยมเอาขันห้าขันแปดมาถวาย
อืม
นะครับอ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ
เอ่อที่ทางวัดป่าพุทธอุทยาน อยู่ในป่า จัดกฐินสามัคคีขึ้น ก็วัน สิบสามพฤศจิกา ทอดเวลาเก้าโมงขึ้นไปไปรวมกองกฐิน ใครที่มีจิตศรัทธาเนาะ ก็เจริญพรเด้อมาร่วม วันที่สิบสามพฤศจิกาอีกสิบกว่าวัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าวันนี่แหละก็จะถึงแล้ว ใครอยากมาร่วมดูว่ามันเป็นยังไงวัดป่าพุทธยานเป็นยังไง ที่สิบสามบวงสรวงด้วย บวงสรวงหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ยังไม่ได้บวงสรวงได้เนี่ย องค์ใหญ่
บวงสรวงหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่นี่
นั่นแหละนั่นแต่เรา บวงสรวงนี่จะบวงสรวงแต่เช้า ก่อนก่อนทอดกฐินนะนะ
ครับ
ก็ว่าจะทำแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงก็คือทำเลย เจ็ดโมงคือทำเลยบวงสรวงเลยบวงสรวงเสร็จค่อย ให้ค่อยทอดกฐินต่อ ถ้าเราไปบวงสรวงข้างหลัง ทอดกฐินเสร็จกลัวโยมเขากลับก่อนนะ
วง
พฤศจิกา
พฤศจิกายนนะครับ ก็มาร่วมงานได้ที่วัดป่าพุทธอุทยาน ถ้าใคร
เดินทางมาแบบไหนเนาะ
เวลาเดินทางมาหลวงปู่บอกเส้นทาง
เอ่อ
ญาติโยม
เผื่อญาติโยมจะมา
ก็มาที่อำเภอภูสิงห์ ก็จะมีป้ายเยอะอยู่ที่อำเภอภูสิงห์มีป้ายเยอะ ป้ายวัดป่าพุทธอุทยาน ป้ายไวนินก็ยังมีอยู่ ถ้ามาจากเอ่อ มาจากถนนใหญ่คือมาจากบ้านนกยูงทางนี้ก็จะมีเห็นมาเรื่อยจะเห็นป้ายอยู่ถ้ามาจากเอ่อ เออทางบ้านภูทองภูคำมาจากถนนใหญ่ถนนจองสงามก็ มาเรื่อยๆตามถนนที่เขาอำเภอภูสิงห์เห็นป้ายอยู่ ป้ายเป็นระยะระยะมานี่แหละแต่มาจากโคกตาลก็จะมีป้ายอยู่ ถึงโคกตาลถึงนู่น แยกไฟแดงที่คูขันนั่นแหละ แยกไฟแดงโคกตาลก็มีป้ายอยู่ เออเลี้ยวซ้ายมาก็มีป้ายอยู่มาถึงบ้านโคกเออที่แยกโคกตาลในโรงเรียนมันลังนั่นก็มีป้ายอยู่ตรงนั้น แล้วจะเลยบ้านเนี่ย เลยบ้านเนี่ยโคกตาลมาเองก็จะมีป้ายอยู่ไปเลี้ยวไปเลี้ยวเลี้ยวขวาเขาอำเภอภูสิงห์ก็จะมีป้ายมาตลอดแหละ อืมมาง่ายแต่เราสังเกต
ป้ายบอกทางมาตลอดเนาะมีป้ายบอกทางมาตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
อืม มีป้ายบอกทางตลอดป้ายนี้เป็นป้ายสีเหลือง
อืม
จำง่าย เพราะไม่มีที่ไหนเขาไม่มีเขาไม่ได้ทำสีเหลืองเหมือนวัดป่าพุทธอุทยาน
อืม
ป้ายสีเหลืองป้ายวัด อืม
อยู่บนเขาเนาะ
อยู่บนเขาด้วย
บนเขา อันนี้อ่ะเป็นแนวทางของหลวงปู่ให้ หาปัจจัยทำบุญกฐินกันแล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะครับเป็นแนวทางเด้อ หกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ดกับ ห้าแปดฝันว่ามีโยมเอาขันห้าขันแปดมาถวาย
อืม
ขันห้าขันแปดไม่รู้จะแปลเป็นตัวเลขอย่างอื่นก็
ไม่รู้แปลเป็นไม่ได้แปลแค่นี้แหละ
แปลแค่นี้
มาตรงตัวเนาะมาตรงตัว
<laughs> ขันห้ากับขันแปด
ขันห้าขันแปด ยกเว้นแต่เก็บญาติโยมใส่ขันห้าขันแปดไม่ตรง จึงจะเคลื่อนได้เนาะขันห้าขันแปด ขันห้าขันแปดรวมกันเป็นสิบสาม
อืม
ขันห้าขันแปดก็ รวมกันก็เป็นสิบสามก็แล้วกันหนึ่งสามอ้าวไม่ใช่แล้วนี่เลยครับตรงตัวนี่แหละ
อืมตรงตัวเลยแหละ
อืมตรงตัวเนาะ สามตัวก็
อืม
สามตัวก็เลขธูป หกเก้าเจ็ด
เป็นแนวทางเนาะหลวงปู่
อืม เป็นแนวทางเนาะ
ท้ายนี้ก็หลวงปู่มีอะไรจะฝากญาติโยมอีกไหมครับให้พงให้พรหน่อย
เออ ไม่รู้จะให้พรยังไงเนาะสาธุเด้อ ญาติโยมคนไหนจะได้ดูคลิปวันนี้ คลิปวัดป่าพุทธทยานออกไปนี่เนาะ ขอบอกบุญแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ใน วัดป่าพุทธทยานเช่น ปู่แดง ยายบุญ คุณหลวงปู่สวงและปู่ศรีสตานาคราชและเทวดาทั้งหลายอยู่ในป่านี้ ได้บันดลบันดาลให้ญาติโยมเนาะทุกคน มีพลานามัยแข็งแรง เออมีโชคมีลาภทุกเลขทุกเบอร์จะได้มาทำบุญเนาะอ่าสาธุสาธุทุกคนเด้อสาธุสาธุ อ่า
สาธุ
มาอยู่ แต่หลวงปู่ยังยังไม่ได้ลงรออีกสักระยะหนึ่งหลวงปู่เดี๋ยวก็หลวงปู่ลงนั่นแหละไม่นานหรอก
ครับเป็นยังไงหลวงปู่ร่างอภัย
เออสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็
ร่างอภัยเป็นไงหลวงปู่ที่หลวงปู่
ร่างร่างร่างนี้เป็นร่างแท้ไม่เหมือนคนอื่นไม่มีไม่กินเหล้าเมายาไม่สูบยาด้วยทุกวันนี่ หลวงปู่เลิกหมดแล้ว เออ หายากไม่มีหรอกในประเทศไทย
คือเวลาเข้ามาเป็นยังไงหลวงปู่
คือเวลาเข้ามานี่สังเกตดูใครที่เคยอยู่กับหลวงปู่สวงก็จะเห็นหมดเลย กิริยามารยาทแบบไหนทำอะไรยังไงเหมือนกันหมด
แต่แรงมาก
อืม เออ
เป็นเข้ามาในเวลาเข้ามาแรงมากเนาะ
เวลาเข้ามานี่ ไม่ต้องทำอะไรบางทีถ้าหลวงปู่เข้านี่อยู่เฉยๆหลวงปู่เข้าแล้วบางทีแต่ก่อนก็สูบยา บางทีสูบสูบยาก็เข้าแล้วอืมไม่ต้องมีอะไรเหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขามีแต่ ทำคณะกันแปดแล้วก็ คนมาเท่าไรสิบยี่สิบคนนี่จะให้ใส่เงินหมด คนละร้อยสองร้อยนี่ก็ได้เงินเยอะแยะพวกนั้นอันนี้ไม่มี
อืม
ทางนี้บริสุทธิ์ อืมถ้าหลวงปู่จะเข้านี่เข้าเลยไม่ต้องถวายเอาอะไรมาเช่นเอ็มร้อยอย่างนี้มาถวายหลวงปู่สวงรูปปั้นหลวงปู่
เข้า
สักระยะหนึ่งเดี๋ยวหลวงปู่ก็เข้าแล้วพอหลวงปู่ได้ชั้นเอ็มร้อยแล้ว พอหลวงปู่ก็ชอบเอ็มร้อยชอบปันเตอร์
จะเผาปัดเงินทิ้งด้วยตอนนั้นนะ
โอ้เผาเงินเยอะแล้วอยู่นี่
เผาเสื้อผ้า
เอออยู่ใน
กลับ
ถ้าถ้ารู้ว่าจะปู่จะมามาก็จะว่าปีนวัดไม่ลูกด้วยนอนหลัง
ค่ะก็เลขธูปนะคะก็คือหก
ลานเพชรทอง มันก็จะวัดลานเพชรทอง
เก้าเจ็ด แต่ว่าแอดมินมองตาเปล่า
พวกลูกน้องก็ต้องใบ ในเนี่ยกับพี่ใบ
นะคะ แล้วก็ส่งให้ดู
เนี่ย
ด้วยนะคะหกกับแปดมันเหมือนเหมือนกันนะคะ แปดเก้าเจ็ดนะคะหกเก้าเจ็ดนะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเห็นแค่สองตัวนะคะทีนี้เราก็จุดอีก นะจุดอีกก็เลขเจ็ดมานะคะตามหลังนะคะเป็นสามตัวหกเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดนะคะสำหรับเลขฝันก็คือ ห้าแปดนะคะฝันว่ามีโยมทำขันห้า ขันแปดมาถวายนะคะอันนี้คือความฝันของปู่พุทธอุทยาน นะคะก็เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ
เด้อเราเอ้ยเลยนะนี่
ค่ะก็ ให้ เอฟ ซี นะพิจารณานะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน
งานบ่ครับ หน้าครับในตัวพนมบ่จนมว่า
นะคะ
ในตัวพนมพี่เราไปหมด
ค่ะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ